ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาละ ช่องที่จะนำเรื่องราวธรรมะ และเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ วาวเป็นเด็กสาวอายุ สิบแปด ปี เธอเพิ่งเรียนจบชั้นมัธยมปลายจากจังหวัดพิจิตร และมาเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยที่กรุงเทพมหานคร ฐานะการเงินของวาวไม่ได้ดีมากนัก วาวจึงต้องกู้เงินเรียนเพื่อมาเรียนที่กรุงเทพ เธอยังต้องทำงานพิเศษควบคู่กันไปด้วย วาวมาเช่าหอพักใกล้มหาวิทยาลัย อาศัยอยู่กับเพื่อนอีกสามคน แม้ห้องจะเล็ก และมีคนอาศัยอยู่เยอะ แต่เธอก็ต้องอดทนเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย เมื่อมาอยู่ที่กรุงเทพ วาวก็พบกับแสงสีเสียง แปลกตากว่าสมัยอยู่ต่างจังหวัดมากนัก วาวเริ่มมีเพื่อนมาชักชวนให้เที่ยวสถานบันเทิง ลองดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ แล้วคบเพื่อนชาย เมื่อรู้จักกันในสถานที่อโคจร โดยมีเหล้าเบียร์เป็นสื่อกลาง ความหลงมัวเมาก็เกิดขึ้น เมาทั้งกาย เมาทั้งใจ แล้วความติดอกติดใจก็ตามมา ติดใจทั้งสถานบันเทิง เหล้าเบียร์ และไอ้หนุ่มหน้ามน จนพลาดท่า ป่องขึ้นมาได้ วาวท้องได้ประมาณสามเดือน แต่ท้องแรก ท้องสาว แค่ใส่เสื้อตัวใหญ่หน่อย ก็มองไม่ออกแล้วว่ากำลังท้องอยู่ แต่อย่างไรเสีย เธอก็ไม่สามารถที่จะปล่อยให้นานวันกว่านี้ได้ ฝ่ายชายยืนยันท่าเดียวว่าต้องเอาออก นับเป็นประสบการณ์เลวร้ายที่สุดในชีวิตของเด็กสาว วัยเพียง สิบแปด ปี เธอพลาดท่าให้กับความสวยงามของแสงสี และกายกำยำของบุรุษ จนต้องลงเอยเช่นนี้ ไม่มีผู้หญิงคนไหนเต็มใจทำสิ่งเลวร้ายนี้ ให้ตนเองต้องตกต่ำมัวหมอง หากแต่ครั้งนั้น เธออ่อนเยาว์เกินไป เดียงสาเกินไป และเชื่อคำยุจากแฟนหนุ่ม วาวจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่เธอเองก็ไม่ได้อยากทำ เมื่อมีครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง และครั้งที่สามก็ตามมา และแน่นอน ความรักของเธอกับไอ้หนุ่มหน้ามนคนนั้น เป็นอันต้องพังทลายแบบร้าวฉาน หากได้ลองกระทำบาปร่วมกันแล้ว ผลกรรมย่อมส่งผลให้ความรักที่หวานชื่น ต้องพบเจอกับอุปสรรคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อวาวมีประสบการณ์ จึงแนะนำประสบการณ์นี้ให้กับรุ่นน้องที่เข้ามาปรึกษาปัญหาเดียวกัน พร้อมทั้งพารุ่นน้องไปยังคลินิกเถื่อนที่เธอเคยไป พอเสร็จสรรพเรียบร้อย เจ้าหน้าที่ก็ยื่นเงินให้วาว หนึ่งพัน บาท พร้อมแจ้งว่าเป็นค่าแนะนำที่พาคนมาที่นี่ วาวตาโต ทำงานพาร์ทไทม์เสิร์ฟอาหารหลังเลิกเรียนจนถึงสี่ทุ่ม ยังไม่ได้เท่านี้เลย นี่แทบไม่ได้ทำอะไรเลย แค่แนะนำคนมา แค่พาคนมา และใช้เวลาเพียง สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้น ก็ได้เงินมาแล้ว วาวยกธนบัตรใบละ หนึ่งพัน ขึ้นจูบ พร้อมกับพูดว่า มีเงินกินเหล้าแล้วโว้ย วาวเริ่มติดใจวิธีการหาเงินแบบนี้ เธอเริ่มป่าวประกาศว่าหากใครสนใจทำแท้ง ให้มาพูดคุยกับเธอ เธอจะแนะนำและพาไปทำ และยังรวมถึงโน้มน้าวจิตใจเด็กสาวไร้เดียงสาทั้งหลาย ที่ยังสองจิตสองใจ กล้ากล้ากลัวกลัว ให้ตัดสินใจสักที ทำไปเถอะ ให้เกิดมาก็ไม่มีปัญญาเลี้ยง จะอุ้มท้องมาเรียนหรือยังไง มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เธอคิดหรอก ปล่อยให้เกิดมาก็ลำบาก พ่อมันก็ทิ้งไปแล้ว จะเอาที่ไหนไปเลี้ยง ให้มันมาเกิดกับคนที่พร้อมกว่านี้ดีกว่า เด็กสาวที่กำลังสองจิตสองใจ ต่างตัดสินใจตามแรงยุของวาว บางเดือน วาวทำเงินได้หลักหมื่น มากกว่าที่เธอทำงานเสิร์ฟอาหารหลังเลิกเรียนเสียอีก วาวนำเงินที่ได้มาไปเที่ยวกลางคืน และซื้อเสื้อผ้าสวยๆ วาวสามารถหาลูกค้าจากในผับ ในรั้วมหาวิทยาลัย และกระทั่งนักเรียนในระดับมัธยมศึกษา บางรายลูกค้าเธอก็มาในลักษณะปากต่อปาก แนะนำต่อกันมา จนวาวมีชื่อเสียงทางด้านนี้อย่างลับๆ เป็นอันรู้กันว่าถ้าใครต้องการที่จะทำอย่างนั้น คนที่จะหาทางออกให้กับเด็กสาวได้ คือวาว บางครั้งเด็กสาวก็ไม่ได้มาติดต่อเอง แต่เป็นฝ่ายชายที่มาติดต่อ หรือแม้กระทั่งพ่อแม่ของเด็กสาว ที่คิดว่าหากทำเช่นนี้แล้ว ลูกจะกลับไปมีอนาคตอย่างที่หวัง แต่ตรงกันข้าม มันกลับเป็นการทิ้งตราบาปไว้ให้ลูกสาวตัวเองตลอดชีวิต วาวหาเงินด้วยอาชีพนี้มาตลอดจนกระทั่งเรียนจบ นับรวมเด็กสาวที่เธอพาไปทำปาณาติบาตเลือดในอก รวมร้อยคน วาวไม่รู้สึกทุกข์ร้อนใดๆทั้งสิ้น ตรงกันข้ามกลับรู้สึกดีใจ ที่ตัวเองมีเงินมาปรนเปรอกิเลสของตนเอง คนเราทำสิ่งใดไว้ เราย่อมได้รับผลในสิ่งที่กระทำแน่นอน ไม่เว้นสักคน ปลูกต้นมะม่วง ย่อมได้ผลมะม่วงแน่นอน ไม่มีทางเป็นอย่างอื่น หลังจากวาวเรียนจบ วาวได้งานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง แต่เธอก็ยังไม่ทิ้งอาชีพเดิม เธอได้คบหาดูใจกับหนุ่มพนักงานบริษัทเดียวกัน จนพลาดท่าป่องมาอีกครั้ง และตอนจบก็ลงเอยเหมือนเดิม ครั้งนี้ฝ่ายชายเป็นคนบอกให้เธอไปทำเอง เขาให้เหตุผลว่ายังไม่พร้อม ด้วยความเคยชินกับเรื่องนี้ จนกลายเป็นความชินชา วาวจึงตัดสินใจอย่างง่ายดายในการไปทำปาณาติบาตลูกตนเอง แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนทุกครั้ง หลังจากทำเสร็จ วาวมีอาการเลือดออกจากช่องคลอดผิดปกติ วาวกลับมาที่ห้อง และเป็นลมในห้องพักอยู่คนเดียว โชคดีที่แฟนวาวกลับบ้านเร็ว เมื่อเขาเห็นเธอนอนจมกองเลือด จึงรีบพาเธอไปส่งโรงพยาบาลได้ทันเวลา มิเช่นนั้น เธออาจจะเลือดไหลจนช็อกตายก็ได้ เมื่อแพทย์ตรวจร่างกายอย่างละเอียด ก็พบว่าวาวมีเนื้องอกที่มดลูก และการขูดมดลูกหลังจากการทำแท้งนั้น อุปกรณ์ได้ไปโดนเนื้องอกนั้น ทำให้เลือดไหลออกมา หมอแจ้งว่าจำเป็นต้องได้รับการผ่าตัด และหลังจากผ่าตัด หมอจะนำชิ้นเนื้อนี้ไปตรวจหามะเร็งด้วย เมื่อผ่าตัดออกมาแล้ว ปรากฏว่าเนื้องอกมีขนาดใหญ่ ประมาณเจ็ดเซนเลยทีเดียว วาวนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอีกประมาณห้าวัน ก็เป็นวันที่ผลชิ้นเนื้อที่นำไปตรวจออกพอดี หมอแจ้งข่าวร้ายกับวาว ว่าชิ้นเนื้อที่นำไปตรวจเป็นมะเร็งระยะที่สาม พร้อมแนะนำให้วาวเข้ารับการรักษา โดยการฉายแสงและให้เคมีบำบัด วาวเพิ่งรู้จักคำว่ารักตัวกลัวตายก็วันนี้ วาวเข้ารับการรักษาด้วยการให้เคมีบำบัดและฉายแสง ผิวพรรณจากที่เคยสดใสเปล่งปลั่งกลับแห้งมีริ้วรอย ใบหน้าที่สวยสดใสในวัยสาว กลับดูซีด แก่ โทรม ในระยะเวลาเพียงไม่นาน ผมที่เคยยาวสลวยก็ร่วง ซึ่งเป็น side effect จากการรักษา ซึ่งแน่นอนคนที่ทิ้งเธอเป็นคนแรก คือไอ้หนุ่มคนนั้น ที่ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นพ่อของลูกในท้องเธอ วาวถูกผู้ชายทิ้ง และทิ้งผู้ชายมานับไม่ถ้วน แต่เหตุใดครั้งนี้เธอกลับเสียใจฟูมฟาย เธอเองก็ไม่ทราบเหตุผล วาวหันหน้าไปพึ่งเหล้าเบียร์ หวังจะให้คลายทุกข์ ทั้งที่อยู่ในระหว่างการรักษา แม้ในช่วงเวลารักษา แววก็ยังทำอาชีพเดิม คืออาชีพที่พาเด็กสาวไปฆ่าลูกของตนเอง วาวไม่เคยคิดว่ามันเป็นบาปกรรม แม้เพียงเสี้ยวความคิดก็ไม่มี ตรงกันข้าม เธอกลับคิดว่า เธอกำลังช่วยให้เด็กสาว ไม่ต้องลำบากในการเลี้ยงลูก และเด็กที่กำลังจะเกิดมา ก็ไม่ต้องเกิดมาพร้อมกับคนที่ยังไม่พร้อมเลี้ยง แน่นอนที่สุดว่าเธอมีสิทธิ์ที่จะคิดเช่นนั้น และเธอก็ทำในสิ่งที่เธอคิด แต่เธอก็ต้องได้รับผลในสิ่งที่เธอคิดและทำด้วยเช่นกัน ไม่มีใครหนีผลแห่งการกระทำได้แม้สักคนเดียว เมื่อครบเวลาการรักษา ทั้งฉายแสงและเคมีบำบัด ผลการรักษาเป็นไปด้วยดี เซลล์มะเร็งลดลงและไม่กระจายไปส่วนอื่นของร่างกาย หมอวางแผนการตรวจร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้ง ก่อนจะให้เคมีบำบัดในครั้งต่อไป วาวย่ามใจคิดว่าโชคชะตาเข้าข้างเธอแล้ว ต่อจากนี้เธอจะใช้ชีวิตให้สุดเหวี่ยง ให้สมกับที่อดอยากปากแห้ง เหล้าไม่ถึงคอ ผู้ชายไม่ถึงท้องมานานหลายเดือน และด้วยความที่เธอยังสาว การฟื้นฟูร่างกายจึงเป็นไปอย่างรวดเร็ว เพียงไม่นาน เธอก็กลับมาสวยดังเดิม แต่อาการประหลาดก็กลับมาหาเธออีกครั้ง เมื่อวันหนึ่ง เธอกลับมาจากสถานบันเทิง เธอกลับมาเกือบเช้า เมื่อตื่นขึ้นมาก็พบว่าปลอกหมอนเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือด วาวตกใจรีบไปส่องกระจก ก็พบว่าบริเวณปากและคางของเธอ เปรอะเปื้อนไปด้วยเลือด เมื่อนึกย้อนไป เธอจำได้ว่าระหว่างที่หลับ เธอรู้สึกเจ็บหน้าอก หายใจลำบาก และมีอาการไอ แต่เธอไม่คาดคิด ว่าจะมีเลือดปนออกมาด้วย น้ำหนักวาวลดลงอย่างรวดเร็ว เธอจึงไปหาหมออีกครั้ง และเธอก็ต้องพบกับข่าวร้ายครั้งที่สอง วาวเป็นมะเร็งปอด หมอไม่สามารถระบุได้ว่าเกิดจากการแพร่กระจายจากมะเร็งเดิม หรือเป็นมะเร็งที่เกิดขึ้นมาใหม่ การรักษาเริ่มต้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้สาหัสกว่าครั้งแรก วาวทุกข์ทรมานจากการรักษาครั้งนี้เป็นอย่างมาก ผ่านไปเพียงสองเดือน วาวผอมจนหนังหุ้มกระดูก เรี่ยวแรงแทบไม่มี จนบางครั้งต้องขับถ่ายบนเตียง ไม่มีเรี่ยวแรงแม้กระทั่งลุกไปเข้าห้องน้ำ แม่ของวาวต้องย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพเพื่อมาดูแลลูกสาว และการพบหมอตามนัดครั้งนี้ได้เปลี่ยนชะตาของเธอไปตลอดกาล ผลการตรวจระบุว่าขณะนี้มะเร็งได้ลามไปที่สมองและกระดูกแล้ว วาวไม่เคยคิดและเชื่อว่าโรคร้ายที่เธอเจอนี้ เป็นผลมาจากการพาเด็กสาวไปทำแท้ง เธอไม่เคยโทษตัวเอง เธอได้แต่กร่นด่าโทษคนอื่น วาวโทษหมอว่าหมอรักษาเฮงซวย หมอไม่เก่ง โรงพยาบาลไม่ดี วาวย้ายโรงพยาบาลทันที และยังขู่โรงพยาบาลเดิมว่าจะฟ้องร้องให้เสียหาย แต่ยังไม่ทันที่วาวจะเริ่มต้นรักษากับโรงพยาบาลใหม่ ก้อนในสมองก็ใหญ่ขึ้นในเวลาอันรวดเร็ว วาวไข้ขึ้น ชัก ปวดหัวจนหัวแทบระเบิด จนหมอต้องฉีดมอร์ฟีน วาวเริ่มเพ้อ ไม่รู้สึกตัว สับสน พูดไม่รู้เรื่อง เงินก็ไม่มี แม่ต้องขายสมบัติเก่ามาใช้ในการรักษาลูก สภาพร่างกายที่เคยสวย บัดนี้ไม่เหลือเค้าเดิม วาวเริ่มอาการหนักขึ้น พูดไม่รู้เรื่อง ไข้ไม่ลด และชักบ่อยขึ้น และเสียชีวิตในที่สุด หลังจากวาวตายได้สามวัน วาวมาเข้าฝันแม่ในสภาพสยดสยอง ในฝันของแม่ ร่างกายวาวกระจัดกระจายเป็นเศษชิ้นเล็กชิ้นน้อย คล้ายถูกตัดด้วยอาวุธมีคม การทำแท้งคือการทำผิดศีลข้อหนึ่ง คือการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หนึ่งชีวิตที่จะเกิดมา แต่ต้องถูกตัดรอนเสียก่อน และที่ยิ่งไปกว่านั้น วาวยังยุยงให้เด็กสาวที่กำลังสองจิตสองใจ เลือกตัดสินใจในด้านมืดอีก ตนเองมิจฉาทิฏฐิคนเดียวไม่พอ ยังสนับสนุนให้ผู้อื่นทำตามตนเอง โดยมีกิเลสคือเงินเป็นที่ตั้ง หนึ่งชีวิตแลกกับ หนึ่งพัน บาท มันไม่คุ้มแม้เพียงเสี้ยว กับความทุกข์ในอบายที่ได้รับ และขณะนี้ วาวคงรู้แล้วว่ามันไม่คุ้มค่าเอาเสียเลย แต่มันก็สายไปเสียแล้ว